เชิญตัวแทนค่ะ กาศค่ะ
เผยแพร่อุดมการณ์สหกรณ์ การช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนเป็นที่แพร่หลายอย่างแพร่หลาย จนได้รับการยกย่องจาก
จัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกขึ้นณท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2549 ใช้ชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้โดยมีพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรก และจาก
เรามีสหกรณ์เนี่ยเกือบ100 ปีแล้ว นะครับ97 ปี ก็ต้องมีหัวใจสหกรณ์หมายถึงของเราว่าการดำเนินการพัฒนางานสหกรณ์โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาประยุกต์ในการใช้ตามความเหมาะสมให้เกิดความยั่งยืนมั่นคงสมดุล ในระยะยาวแก่กระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดเลย นะครับ อื่นๆด้วยเพราะว่าคุณจะมีเงินลงหุ้น10 บาทกับลงหุ้น เราต้องมีหัวใจสหกรณ์แสนบาทถึงว่ามีเสียงเท่ากัน หลักก็คือว่าจะต้องนะครับรวมกลุ่มกันโดยธรรมชาติที่อยากจะรวมกัน เพื่อที่จะเป็นแรงในการที่จะต่อรอง นะครับนอกจากนั้นแล้วยังจะต้องมีวิธีการกระบวนการของสหกรณ์ซึ่งเป็นหลักการดีกว่าหลักการ อื่นๆด้วยเพราะว่าคุณจะมีเงินลง
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและ